กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม เอส ดับเบิลยู เค ที Studio วันนี้ผมอยู่ที่สุพรรณนะครับผม ซึ่งนี่คือการพากย์ซ้ำเนื่องจากในคลิปลมมันแรงมากเลยมาพากย์วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวบ้านนะครับผมก็ประมาณนี้พากย์ใหม่จ้ะ ไป
มาเลยนะจ๊ะ ก็ลมจะค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะครับผมเนื่องจากที่สุพรรณลมเยอะแรงมาก วันนี้เราจะมาเอ่อทัวร์บ้านกันดีกว่าวันนี้ก็จะแบบเงียบๆหน่อยผมจะพูดพยายามพูดใกล้ ให้มันได้ยินนะครับเพราะเสียงลมน่าจะแรง เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยนี่คือห้องนะฮะ นั่นคือเด็ก และนี่ก็เพิ่งจะทำนะครับผมเนื่องจากไม่มีสัญญาณเลยไม่สามารถดูได้นะครับผมในส่วนของทีวี แล้วก็เป็น ที่ที่ยังก็ทำได้เสร็จสมบูรณ์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเกือบจะร้อยแล้วก็ได้ก็ตาม อันนี้จะเป็นห้องพ่อแม่นะครับ และนี่จะเป็นห้องน้ำรีวิวห้องน้ำเดียว แน่นอนฝักบัวน้ำอุ่นส่วนนี้อะไรไม่รู้ห้องน้ำ แน่นอนผมเอง แล้วก็นี่คือเครื่องซักผ้านะท่านผู้ชม ขอย้ำว่านี่คือเครื่องซักผ้า made in China ด้วย made in China ซะด้วย เดี๋ยว ปิด อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องผมแล้วก็ใครไม่รู้กินมาม่าอยู่ อันก็จะเป็นเอ่ออารมณ์เหมือน เราเตอร์เน็ตนะครับผม แต่ใช้เป็นซิมแทน แล้วก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้คือเป็นส่วนของบ้านอันนี้คือส่วนของหลังบ้านนะครับ แสงมันจะจ้านะครับ นี่เป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ เป็นการรีวิวแบบสั้นๆอยากดูตู้เย็นไหมผมว่าท่านผู้ชมอยากดูตู้เย็น ตู้เย็นก็มีของกิน อ๋อมีของกินมีของใช้ แล้วก็นี่ครับ หิ้งพระแน่นอนทุกบ้านต้องมี วันนี้เพิ่งทำเหมือนกันนะครับ ทำอะไรหลายๆอย่างพอตอนมาถึง ก็นี่นะครับ นี่คือในส่วนของบ้าน แต่ข้างหน้าลมมันแรง ก็ขอจบคลิปรีวิวเพียงนี้เท่านี้เป็นคลิป สั้นๆนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย สวัสดีปีใหม่ขอบคุณครับ
ก็ผมเก็บ insert มาให้ดูนะครับผมอย่าเพิ่งปิดคลิปนะมี insert สวยๆให้ดูนิดหน่อย
Better run, better run. Now round my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.